ชอบฟังเสียงน้ำไหล น้ำตกน้ำไหล ตอนเย็นๆจะมานั่งทุกวันนะ จะมานั่งดู มานั่งดูกบดูเขียด เขาจะมีกบน้อยสองตัวสามตัว เขาจะนั่งประจำที่เขานะ เขาจะนั่งแท่นหินเนี่ย คนละมุม ทำสระนี้ขึ้นมามีประโยชน์สำหรับสัตว์มากๆเลย โดยเฉพาะกบเขียด เขาก็จะมานั่งเฝ้า มันก็จะมีแหล่งน้ำเนาะ เป็นแหล่งน้ำสำหรับเขา มันก็มีมีน้ำที่แบบ ปกติ มันจะเป็นน้ำกระจายเป็นฝอยๆ แต่ทีนี้ อยากจะได้แบบนี้ให้มันส่งเสียงดังหน่อย เพราะว่ากลัวยุง ขนาดนี้เราต้องปรับสภาพน้ำให้มีแบบไม่ให้ยุงมาไข่อ่ะ กบหลายพี่น้องอยู่ในป่ากบมันเยอะ เดินไปตรงโกดังนะก็มี วันนั้นก็ถ่ายคลิปอยู่ มันใกล้แหล่งน้ำนะ มันใกล้แหล่งน้ำเขาก็มาใช่ไหม และไอ้พวกแรคคูนด้วย นี่ตัวตัวแรคคูนที่เป็นเหมือนหมีน่ะ เป็นฟ้อนน่ะนะพี่น้อง ที่ตาตาเป็นตาเป็นดวงดวงดำๆน่ะ มันก็จะเป็นเหมือนหมีใช่ไหม เขาจะมานั่งนะกลางคืนมานั่งตรงหินนี่แหละ เราก็จะดูในกล้องวิดีโอเราเนาะกล้อง กล้องวงจรปิด แล้วก็จะมีกวาง แต่ตอนเช้าๆตรู่นี่เขาจะเป็นพวกนกงวง ไก่งวง นกยวง เขาเรียกอะไร ไก่งวง เขาจะพาลูกเขามาด้วยนะ ตัวเล็กๆน้อยๆแปดตัว นับได้เลย นั่งดูริมกระจกนั่นแหละมองเห็นเขาอยู่ แต่เราไม่มากลัวเขาจะหนี แต่เขาก็ เขาคงจะมาบอกลูกเขาว่านี่มีแหล่งน้ำตรงนี้นะ อะไรเงี้ย แต่กลางคืนดึกๆน่ะ เขาก็จะมีสัตว์ สัตว์ต่างๆนั่นแหละ ก็จะมีประมาณตีสองเนาะ พ่อใหญ่แกจะนอนตีหนึ่งตีสองทุกวันเนาะ อืม ถ้าเราพวกเราขายของออนไลน์ช่วยกันนะเนาะ แหละ ก็จะเห็น กระต่ายด้วยนะคะ กระต่ายแล้วก็แมว แต่บางวันนะแมวก็จะมานั่งเฝ้าตรงนี้เฝ้าน้ำเหมือนเขาจะมาดูน้ำแล้วมากินด้วยแหละ ก้มคอกิน นี่แหละคือจุดประสงค์ของเรา ชอบ ได้ยินเสียงน้ำแล้วรู้สึกดีพี่น้อง แล้วก็จะเปิดไว้ทั้งคืนทั้งวัน เดี๋ยวจะพาไปดูกบ เขาก็อยู่ของเขาทุกวันตรงนี้นะ เราก็จะมาทักทายเขาเจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ลูก เจ้ากบน้อยเด้อ เจ๊เอ๋ เจ้ากบเอ้ย เราเพื่อนกันนะคะ เจ้ากบเพื่อนกัน กบอ๊อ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 บ อืม ไปไหนอีกเพื่อนตัวนึงเพื่อนตัวนึงเขาจะอยู่มุมนั้นน่ะ เพื่อนเขาล่ะ ไม่กลัวคนเลยเนาะ อืมไม่กลัวนะ พอเราจะมานั่งเป็นเพื่อนกันทุกวันตรงนี้นะ แท่นหินเนี่ยก็แพงนะ แท่นหิน แค่หินเฉยๆ มันก็มีหลายแบบหลาย นี่เนาะ แต่อันนี้แผ่นละ แผ่นละสิบสองดอลลาร์ ก็ประมาณเกือบสี่ร้อยบาทนะ แผ่นเดียว เราซื้อกี่แผ่นสามสี่ห้า เราซื้อสิบห้าสิบหกแผ่น ฉันมานั่งเป็นเพื่อนเธอไง เจ้ากบน้อย มานั่งดูน้ำเป็นเพื่อน